20 บาทกูก็ไม่ได้
เฮ้ยได้ละ20ไปต่อค่ะ
เล่นต่ออยู่แล้ว แต่ว่าถ้าผิดจะตก
Ubon NaYoo แจก 200 ท้าชวนคนอุบลมาเล่นเกมทายรุ่น iPhone กันที่ร้าน iStudio ปะเริ่มสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อสองค่ะ
วันนี้นะคะป่านมีเกมมาให้เล่น เป็นเกมทายรุ่น iPhone ค่ะ
หัวใจแล้ว
พี่สองใช้ iPhone อยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าจะตอบได้ไหม
น่าจะตอบได้นะคะ
โอเค ถ้าตอบถูก1ข้อจะได้ 20 2 ข้อได้ 60 3 ข้อได้ 80 และถ้าตอบครบ 4 ข้อจะได้ 200
200นะคะคอยดูว่าดิฉันจะได้เงิน200ไปกินข้าวตอนเที่ยง
iPhone รุ่นนี้รุ่นอะไรคะ
12ไหม
ให้ยืนยันคำตอบ
iPhone 12ค่ะมั่นใจค่ะ
เฉลยนะคะ iPhone 17 Pro ค่ะพี่สอง
20 บาทกูก็ไม่ได้
ชื่อตีค่ะ พร้อมค่ะ
ไปเริ่ม
iPhone 17 Pro ค่ะ
ข้อต่อไปถ้าตอบถูกได้ 40
ต้องเล่นต่ออยู่แล้ว แต่ว่าถ้าผิดจะตก โอ้ มันติดอยู่ในปากไอ iPhone 16 ก็ได้ค่ะ
มั่นใจไหมคะ
ไม่มั่นใจค่ะ
ตอบว่านี่คือ iPhone
17 ละกันค่ะ
เฉลยนะคะ iPhone 16
ตกงานแน่ๆเลยเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมอปลายนะคะ
สวัสดีครับชื่อไผ่ครับ
อันนี้มาจากช่องอะไรคะ
มาจากช่องที่นี่อุบลราชธานีค่ะ
ปกติใช้ iPhone กันอยู่ไหมคะ
ใช้ iPhone อยู่ค่ะ มั่นใจค่ะต้องตอบได้แน่นอน
นี่คือ iPhone รุ่นอะไรคะ
Pro Max แน่นอน
โปรแม็กแน่นอน
17 Pro Max ค่ะ
มันจะไปขั้นสุดขนาดนั้นเลยไหม
17 Pro
อะ
17 Pro มั่นใจค่ะ
เฉลยเลยนะคะ 17 Pro ค่ะ ถูกต้อง
ได้ละ20บาท
ไปต่อหรือพอแค่นี้คะ
ไปต่อค่ะ
ต่อครับ
ข้อที่ 2 iPhone รุ่นนี้คือรุ่นอะไรคะ
แอร์ไหมเธอ 16 iPhone 16 ค่ะ
เฉลยนะคะ iPhone 16 ค่ะ
ไปต่อค่ะ
iPhone รุ่นนี้คือรุ่นอะไรคะ
อุ้ย15หรอ
ไม่โปรแน่นอน
15 ค่ะ iPhone 15
iPhone 15
เอาเลยค่ะ
ไอ้นั่นแหละไอ้ตัวใหม่
iPhone Air
และเฉลยคือถูกต้องค่ะ ได้ไปเลย
ชื่ออิงครับ
ชื่อโอ๊ตครับ
iPhone อันนี้รุ่นอะไร
17เฉยๆไม่โปร
17 Pro
17โปรก็ได้
เฉลยถูกค่ะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ
ต่อฮะ
iPhone นี้รุ่นอะไรคะ
17
ว่า16
คำตอบคือ
16ครับ
ถูกต้อง
yes
เย้
ไปต่อ
โอเคต่อ
ได้มันของอยู่นะ13
ไม่15
เฉลย iPhone 15 ค่ะ และข้อสุดท้ายถ้าผิดคือยึดหมดนะ
ไปต่อ โอ้ my god
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก iPhone Air ครับ
เอ๊ะ
เฉลย iPhone
โอเค ขอบคุณนะ
ได้ไปเลย
และช่วงนี้ใครมีแผนอยากซื้อโทรศัพท์หูฟัง หรือสมาร์ทวอทช์ใหม่อยู่แล้วก็ที่ iStudio มีโปรเปิดร้านใหม่พิเศษให้เพียบ ซื้อ iPhone Air ลดสูงสุด 1,000 ซื้อ Apple Watch SE 2 ลดสูงสุด 3,000 ซื้อ AirPods 4 ลดเหลือราคาพิเศษ 4,150 บาท และส่วนลดสินค้า Apple อีกมากมาย ที่ iStudio by copperwired เซ็นทรัลอุบล ห้ามพลาด 22-30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น